สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Digivice เวอร์ชันสองนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลย ฉากหลังเนี่ย คือผมวาดไว้นานแล้วล่ะ ก็เป็น เป็น วอลเกมอนกับเมทัลการูรูมอน เห็นธีมมันเข้ากับดิจิมอนดีก็เลยเอามาแปะไว้ โอเค ก็ มาดูกันที่กล่อง ดูที่กล่องกันก่อน ก็ เป็นกล่อง นี่ครับ เวอร์ชันสอง ถ้าเป็นของแท้มันจะ สองจุดห้า ครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาขึ้นไป สองพัน กว่าแล้ว อันนี้เป็นเวอร์ชัน ยู เอส นะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษหมด อืม ก็นี้สามารถลิงก์กับ Wonder Swan แล้วก็ Pendulum แล้วก็เวอร์ชัน Japan ได้นะครับ ก็ <coughs> ภายในกล่อง ก็จะมี คู่มือ คู่มือมาให้ ก็ Digivice เวอร์ชันสองนะครับ ก็เป็นวิธีการเล่นนะ Digivice คืออะไร การตั้งค่า การรีเซ็ต การเลือก Digivice การจัดการ การต่อสู้ ก็ <laughs> นี่เป็นภาษาอังกฤษหมด ก็ ในเว็บก็มีให้อ่านครับ แปลไทยถ้าคุณอ่านอังกฤษไม่ออก ครับ อันนี้ก็อ่านก็พอรู้เรื่องนะ ก็จะมีทั้งแปดตัว เอ้ย แปดหรือเปล่าวะ ห้า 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 มีห้า หก สิบ เออ แปดตัว ครับ แต่ว่าตัวที่แปลงร่างได้ อ่านอกสุดยอดก็คงมีแต่อากุมอนกับกาบูมอนนะ โอเค ก็เก็บข้อมูลไปก่อน มาดูที่ Digivice เวอร์ชันสอง ก็เป็นสีดำใสนะ อืม สีนี้หมดก่อนเพื่อนเลย ก็ดูปีที่ผลิต หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็ ผมเกิดที่สองปี โอเค มาดูที่ตัวเครื่อง ก็ ใสนะ ก็ของ ของแท้ของก๊อปก็ต่างกันที่ อ่า ของแท้จะเครื่องจะดูหนาๆกว่า แล้วก็แข็งแรงกว่านิดหน่อย แต่ว่าข้างในก็น่าจะเหมือนกันหมด อันนี้ผมเลือกเป็นกาบูมอนนะ ก็เป็นกาบูมอน ก็มาดูที่เมนู stage อันนี้คือ เอ่อ อันนี้ผมมีอยู่สองตัวคือปิโยมอนกับกาบูมอนนะ ก็สามารถดูข้อมูลของพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีได้ ก็ดูร่างต่างๆ การูรูมอน เวอร์การูรูมอน ก็อันนี้ยังไม่ได้ร่างสุดยอดนะ โอเค ต่อไป แมป เอาไว้ดูสำหรับการว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้ว อืม สล็อตเกม ก็จับคู่ให้ได้ฝ่าย ของดิจิมอนของผู้ที่ถูกเลือก แล้วก็ฝ่ายศัตรู ถ้าได้ผู้ที่ถูกเลือกก็จะ เก้าเดือนก็จะลดลง แต่ถ้าได้ตัวร้ายก็จะมากขึ้น ก็ลองกดดู เอ้ย อุ้ย นี่นะฮะ ก็จะได้ นี่ เออ ได้ตัวเหมือนกันเลย โอเค อันนี้เก้าเดือนก็จะลดลง เห็นไหมครับ อืม โอเค ต่อไปการ์ดเกม การ์ดเกม การสุ่มการ์ด ก็ถ้าได้การ์ดเหมือนกันก็หลักการเดียวกับเมื่อกี้ครับ อันนี้ไม่ได้ ได้ตัวลายทั้งคู่ อืม <laughs> นี่ครับได้ได้ตัวฝ่ายเราทั้งคู่ครับ ก็เก้าก็จะ อันนี้เก้ามันจะคงที่นะ เพราะว่ามันได้เสมอกัน ต่อไป medical เป็นการรักษาเวลาบาดเจ็บจากการต่อสู้ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้บาดเจ็บก็กดเข้าไปไม่ได้ อันนี้ต่อสู้ battle ก็เขย่า ก็อันนี้ใช้ connect ได้ สามารถลิงก์กับตัวแท้ได้นะครับ โอเค อันนี้ปุ่มกด อันนี้ก็จะดูว่าเดินไปกี่ เหลือระยะทางอีกกี่ก้าว ตอนนี้ก็หมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็ขยับครั้งหนึ่งก็จะลดไปเจ็ดสิบ ก็จะลดไปเรื่อยๆ ก็จะเจอศัตรูตามนั้น ก็จะลองเขย่าดูถ้าจะเจอนานนั้นเนี่ย สักครู่นะครับ จะดูตอนสู้ว่าเมนูจะเป็นยังไงบ้าง ผมไม่ได้เขย่าไว้ก่อนเลย ก็เขย่าสดเลยก็เลยนานหน่อยนะครับ เพราะว่าก้าวมันจะ อืม เท่าไหร่วะ ไม่รู้เหมือนกันเออ <laughs> รอต่อ ตอนนี้ เอ่อ ใครจะไปต้มมาม่ากินหรือว่าไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็ <laughs> เขย่าเสร็จก่อน สักประมาณหนึ่งนาที โอ้โห เมื่อยมาก เมื่อยมือ ยังไม่เจออีก <laughs> เจอยาก สักครู่นะครับ แป๊บ นานมากเลย เฮ้ย เหนื่อย อันนี้ช่วยออกกำลังกายได้เลยนะครับเนี่ย มัน ฝึกกำลังแขนได้ดีเลย ยื โอ้ยเจอแล้วครับ ก็ถ้าเจอศัตรูมันจะขึ้นอย่างนี้ครับ เป็นสีดำ โอเค ก็กด เจอไข่นอกอืม มันจะมีให้เลือกเมนูไฟ ดิจิโวฟหรือว่าเปลี่ยนร่างครับ แล้วก็ปาร์ตี้ คือเรียกตัวที่เรามีเพื่อนตัวเพื่อนออกมา อันนี้หนี โอเค เราจะลองเปลี่ยนร่างนะ เปลี่ยนร่างมีสำเร็จก็ไม่สำเร็จนะ ก็เขย่า เหมือนจะไม่สำเร็จไง อืม นี่ก็กดปุ่ม มันก็จะตีครับ เปลี่ยนร่างใหม่ มันจะไม่ยอมแพ้ สาธุเปลี่ยนเถอะ ยังไม่ได้ อืม เออ วันนี้ตรงไม่ดีเลย เอา อุตะ เลื่อนล้นเลย เปลี่ยนไหมครับ เราจะทำจนกว่าจะได้ เขย่าให้ถูกจังหวะ มีสูตรไหมหนอ อ่าได้แล้วครับ ถ้ามันขึ้นเงาแบบนี้แสดงว่าเปลี่ยนร่างสำเร็จ ก็ใช้ดวง สมควรก็พูด เอา เอาตีให้กัน ไม่เป็นไรครับ เราต่อให้มันก่อน เอาจบแล้วเหรอ ชนะไหมนะ อ๋อชนะครับ โอเค การรีวิวก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ใครที่คิดถึง วัยเด็กหรือว่าวัยเด็กพลาดไป คือเดี๋ยวนี้มันหายากแล้วครับของแท้ ก็อันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเงินเออก็ไม่ค่อยแบบ อืม ของแท้มันไม่ไหว ก็เลยเออซื้อมาเล่น แล้วก็อันนี้มันก็พอ ก็ซื้อมันก็พอ สำหรับการเล่น มันก็เหมือนของแท้เลย โอเคครับ ต้องขอบคุณเพจ อ่า Digivice Thai Seller นะครับ ที่ อ่า ทำให้เหมือนกับเป็นอีกครั้ง ก็ขอบคุณครับ ก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับผม